ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่องนายพีเล่าเรื่องกันครับดมิทรี เปสคอฟ โฆษกรัฐบาลรัสเซียได้ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ว่า รัสเซียอาจใช้อาวุธนิวเคลียร์หากเกิดภัยคุกคามต่อประเทศ ท่ามกลางความกังวลว่าสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน จะยกระดับความรุนแรงไปสู่สงครามนิวเคลียร์ และที่ผ่านมาประธานาธิบดี vladimir putin ยังได้สั่งให้กองกำลังนิวเคลียร์ของประเทศอยู่ในภาวะตื่นตัวสูง ขณะที่อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการองค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น เตือนว่าการยกระดับความพร้อมของกองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซียเป็นความเคลื่อนไหวที่หนาวไปถึงกระดูก และกล่าวว่าโอกาสของสงครามนิวเคลียร์ที่ครั้งหนึ่งไม่สามารถจินตนาการได้ ขณะนี้กลับมาอยู่ในขอบเขตของความเป็นไปได้ วันนี้เรามาส่องคลังแสงอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียกันครับ รัสเซียมีคลังอาวุธนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยในปี สองพันยี่สิบสอง สหพันธ์นักวิทยาศาสตร์อเมริกัน ประมาณการว่ารัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หัว ลดลงจาก หกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด หัวในปีที่แล้ว ซึ่งเป็นจำนวนนิวเคลียร์ที่มากที่สุดในโลก รองลงมาคือสหรัฐอเมริกา มีหัวรบ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด หัว แต่รัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์ที่พร้อมปฏิบัติการน้อยกว่าสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ที่แน่นอนเป็นความลับของรัฐ ดังนั้นตัวเลขดังกล่าวจึงเกิดจากการประมาณการเท่านั้น ตามรายงานข่าว บี บี ซี ระบุว่าจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ทั้ง ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หัวนั้น มีหัวรบที่ปลดระวางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หัว ส่วนที่เหลืออีกราว สี่พันห้าร้อย หัว ส่วนใหญ่เป็นอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ที่ใช้ยิงเป้าหมายในระยะไกล ส่วนที่เหลือเป็นอาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็กและพลังทำลายล้างน้อยกว่าสำหรับการโจมตีระยะใกล้อย่างในสนามรบหรือในทะเล จากการประเมินของ Arms Control Association ระบุว่าหัวรบนิวเคลียร์ส่วนใหญ่ไม่ได้ติดตั้งอยู่บนขีปนาวุธหรือที่ฐานทัพ โดยรัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์ที่ติดตั้งบนขีปนาวุธข้ามทวีป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หัว และติดตั้งบนขีปนาวุธจากเรือดำน้ำและเครื่องบินทิ้งระเบิด ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หัว รัสเซียมีฐานทัพขีปนาวุธนิวเคลียร์ หก แห่ง โดยมีเรือดำน้ำขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่ฐานทัพเรือ สาม แห่ง และเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ในฐานทัพอากาศยูเครนกาและแองเกิล และนี่คือตัวอย่างของนิวเคลียร์ที่ขึ้นชื่อของทางรัสเซียครับ อาร์ เอส ยี่สิบแปด ซามาร์ ซูเปอร์นิวเคลียร์ที่เป็นที่ขึ้นชื่อของรัสเซีย อาร์ เอส ยี่สิบแปด ซามาร์ ขีปนาวุธข้ามทวีปพิสัยไกล ยิงได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร สามารถบรรจุหัวรบขนาดใหญ่ได้ถึง สิบ หัว และหัวรบขนาดเล็ก สิบห้า หัว มีอานุภาพในการทำลายล้างพื้นที่เท่ากับรัฐเท็กซัส หรือประเทศฝรั่งเศสทั้งประเทศ นับว่าร้ายแรงที่สุดตั้งแต่รัสเซียมีขีปนาวุธ อาร์ สามสิบหก เอ็ม ทู โวโวดา ซึ่งมีพิสัยการยิง หนึ่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีอานุภาพทำลายล้างมากกว่า Little Boy หรือ Fat Man ที่สหรัฐใช้ถล่มญี่ปุ่นอีกด้วย คินชาน ขีปนาวุธที่ยิงจากอากาศสู่พื้นดิน มีพิสัยกว่า สองพัน กิโลเมตร ความเร็วอยู่ที่มัคสิบ บรรจุได้ทั้งหัวรบนิวเคลียร์และหัวรบแบบปกติ ด้วยความสามารถในการเคลื่อนที่ที่ล้ำ
Вот ебать, это пизда нахуй!
สมัยความแม่นยำสูง และความเร็วเหนือเสียง จึงถูกขนานนามว่าเป็นผู้พิฆาตเรือรบเนื่องจากสามารถจมเรือรบขนาด
Ебать!
หนึ่งแสน ตัน ได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว อแวนการ์ด ขีปนาวุธที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่ง อแวนการ์ดเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีป บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้สูงสุดถึง สอง เมกะตัน และสามารถเคลื่อนที่ในอากาศด้วยความเร็วสูงสุด สามหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมีความเร็วเหนือเสียงกว่า ยี่สิบ เท่า อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งมองว่าคำขู่ของรัสเซียอาจเป็นการส่งสัญญาณเตือนประเทศอื่นๆว่าอย่าเข้ามายุ่ง แต่ไม่ได้ต้องการจะใช้อาวุธนิวเคลียร์จริงๆ และถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆ ทีมวิจัยจากโครงการ Science and Global Security ของมหาวิทยาลัยพรินสตัน สหรัฐอเมริกา ได้สร้างการจำลองที่เรียกว่า Plan A เมื่อปี สองพันสิบเก้า เพื่อประเมินว่าเกิดอะไรขึ้นบนโลกหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ระหว่างรัสเซียและสหรัฐสองประเทศที่มีหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก โดยทีมวิจัยได้ประเมินกำลังนิวเคลียร์จำนวนหัวรบแผนการทำสงครามและเป้าหมายของทั้งสองประเทศ โดยใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนั้นเพื่อสร้างแบบจำลอง และพบว่าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐและรัสเซียขึ้นจริง อาจทำให้ผู้คน สามสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านคนเสียชีวิตและอีก ห้าสิบเจ็ด ล้านคนได้รับบาดเจ็บภายในไม่กี่ชั่วโมงแรกของการทำสงครามนิวเคลียร์ ไม่เพียงเท่านั้น ยอดผู้เสียชีวิตโดยรวมจะสูงขึ้นอีกต่อเนื่องจากผลกระทบระยะยาวของสงครามนิวเคลียร์ รวมถึงกัมมันตภาพรังสีที่ตกลงมา การเย็นตัวของชั้นบรรยากาศโลก การขาดแคลนอาหาร และผลกระทบระยะยาวอื่นๆ คณะกรรมการรณรงค์เพื่อยกเลิกอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างประเทศ กล่าวว่าสิ่งที่น่าตกใจพอๆกับจำนวนผู้เสียชีวิตจากการจำลองสงครามนิวเคลียร์ครั้งนี้ คือความน่าจะเป็นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่มันจะกลายเป็นความจริง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ของประเทศรัสเซีย ถ้าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอมีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆ คอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ และกับผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมคลิปของผมจนจบ ขอบคุณมากๆครับ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของผมอีกครั้งครับ ขอบคุณครับผม